ยกที่สองครับ นี่ครับความแข็งแรง เอาละครับอีกแล้วครับ ความแข็งแรงนี่แหละแลกกับอาวุธ
โอ้โหมาแรกเลย
อ้าวอ้าว
เดือด
ดูครับ
โอ้ย เกลือจิ้มเกลือ โหดไม่มีอุทธร ตีไปหินเหล็กไฟ นี่ครับ นี่ครับโอ้ฮุกซ้าย้
ดูครับโอ
หมัดขวามาหินไฟศอกไป ตีขวามาหินเหล็กไฟ ตีขวาไป
กำลัง
เอาแล้วครับนายช่างถนอมเพิ่มอีก3อีก1,000เป็น 3,000ให้จอมไต
ครับ โอ้ศอกบวก โอ้
ชนะวันนี้เอาไป 3,000 ปูน15 ลูก
กำลังจะถามว่าโอ้กันคอ
โอ้โห ขวาไปหมัดขวามา
ยังเฉยอะยังเฉยอะกันคอ
มาดีมาดี
มา
มาดี
ไม่ใช่ไม่โดนครับโดนครับไม่ใช่ไม่โดนมา
เอามาเลย
มา เลยมาเลยมาเลย
มาเลยเอา ไม่ยากคุณก้อง
ด
มาลันดูแกมีไหมเอา
ู โอ้ ย
มาดิยืนหน้าให้ต่อยเลยอ่ะ
เหตุมานั้นดูแกมาแล้วดูกันไม่มีครับ
โอ้เสียแป๊บซี่ยืนแล้ว
กำลังจะถามว่า แลมโบ้โดนแล้วทนได้
เอา มาดิครับ
แต่ว่าถ้าเขมรน้อยโดนบ้างทนได้ไหมกำลังจะถามโอ้
นี่ มันต้อง
ยเข่ายอดหน้าเลย
เอาคู่นี้ไปวันลุมพินี
โอ้
บอสชาตรี
ย
วันนั้นเจอเหินมันใหญ่ไปดูคู่นี้
ปวดหนักปวดเบาดิทนไว้ก่อน
ทนไปก่อน
เป็นโรคหัวใจหันหน้าหนีก็ไม่เป็นไร
คู่นี้ต้องขอบคุณ
ทนเลยอุ้ย
อดิศรนะมอบให้สายเหลี่ยม
แม
มาดี
่
มาดี
ยืนเปิดหน้าให้ต่อยเฉยเลยมา
เอา บิดออกไป โอ้โห
ท้าทายท้าทาย
โอ้โหโกบิว
เชื่อว่าขาแข็งเหรอ
โกบิวอยู่ถูกฝั่งนะโกบิวขวามาไม่มีไม่มี
ยังไงยังไง
กรรมการนับ
นับเลยครับ
ครับ
โดนหมัดไม่ตอบไม่โต้กรรมการนับ โอ้
โอ้โห ปรบมือให้จอมไตหน่อยครับหัวใจ1,000,000%
แต่ว่ายืนหลับครับยืนหลับ
โอ้โห